บางทีไฟที่สว่างไป มันก็ลดความคลาสสิกของแคมป์ ตะเกียงจาก blackdeer แล้วก็ firemaple ครับ ครับตะเกียงจาก blackdeer และ firemaple นะครับ เป็นตะเกียงที่ใช้แก๊สกระป๋องลักษณะแบบนี้นะครับ แก๊สกระป๋องซาลาเปา ก็มีมาให้เลือกหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ทุกแบบมีกล่องเก็บให้กันโป๊ะแตกนะไม่ใช่อาหารนะโป๊ะแตก ของ firemaple จะเป็นรุ่นนี้ครับ ชื่อ Orange Lantern นะครับ ก็ดูรูปทรงอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ อีกรุ่นหนึ่งของ firemaple นะครับ Firefly นะครับโป๊ะก็จะอ้วนกว่านิดนึง แล้วก็เป็น texture ทำให้ไฟกระจายออกมาได้สวยกว่านะครับ สองรุ่นนี้เป็นของ blackdeer นะครับ อันนี้คือ Torch นะครับ รูปทรงก็จะเล็กเรียวน่ารักนะครับ ตัวสุดท้ายจะเป็นแก็บนะครับ แก็บ Lantern ตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่โป๊ะกระจก มันจะเป็นโป๊ะที่เป็นตะแกรงนะครับ ด้านบนไม่มีอะไรปิดนะครับ ก็ทำให้โป๊ะมันไม่แตกพูดง่ายๆ ยังไงโป๊ะก็ไม่แตกยังไงก็ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองจุดแต่ละตัวกันว่าแสงที่ให้ออกมาแตกต่างกันยังไงบ้าง ตะเกียง Orange Lantern นะครับ จุดเด่นของเขาคือวิธีจุดไม่ต้องถอดโป๊ะออกมา หมุนโป๊ะที่เป็นแก้วออกมาด้านข้างตรงนี้จะเป็นรูนะครับ จากนั้นจุดไฟเข้าไปแล้วก็เปิดวาล์วจุดไฟก่อนนะครับ แล้วก็เปิดวาล์วนี่ แล้วก็หมุนโป๊ะเข้าไป เร่งหรี่ได้ตามใจฉัน ตะเกียง Firefly ของ firemaple นะครับ จุดเด่นของเขาคือจะมีตัวครอบถังแก๊สให้ดูสวยงามแถมมาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นผ้าคอตตอนนะครับ ทีนี้วิธีการจุดเราก็ต้องดึงโป๊ะออกมา ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จุดไฟก่อน เปิดแก๊สนะครับ จากนั้นก็นำโป๊ะครอบเข้าไป นี่เป็นอันเสร็จพิธี ตะเกียงทอสนะครับ รูปแบบสวยงาม เป็นโป๊ะโค้งตรงนี้แล้วก็เรียวด้านบน วิธีจุดก็ดึงโป๊ะออกมานะครับ จุดไฟเปิดวาล์วนี่ แล้วก็ครอบลงไป เรียบร้อย ตะเกียง torch ของ blackdeer นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโป๊ะที่เป็นตะแกรงนะครับ ไม่แตก วิธีจุดก็ดึงออกมาเหมือนกันนะครับ จุดไฟเปิดวาล์วครอบเข้าไป ตัวนี้แสงสวย ตะเกียงแก๊ส blackdeer ตะเกียงที่ทำให้แคมป์ของท่านสวยงาม ประหยัดเชื้อเพลิงใช้ได้ตลอดระยะเวลาการไปแคมป์